น้องบอลทายาทของพลเอกตุ๊กแกทอง
ลิเก ลิเกร่อนเรแรมรอนที่กินที่นอนไม่มีบ่อนสบายเวลาท่านนอนคือเวลาผมหากินเหงื่อใครไหลลินเช็ดเหงื่อเช็ดใคร ถ้าเล่นดีมีคนชม ยกย่องนิยมชื่นชมกันใหญ่ถ้าเล่นไม่ดีร้องฮีร้องแหงกราบเท้าพ่อแม่โปรดจงเห็นใจ ลิเก มันเป็นของเล่นท่านจะไปกาเกณฑ์ให้มันดีได้อย่างไร ถ้าหากเล่นดี วันนี้เหมาะสมกราบเท้าผู้ชมจงมารับเอาไว้ ถ้าเล่นไม่ดี วันนี้ยอมรับทีมงานก็มาที่ครับจะมารับ เอาไว้ เออเออเอยขอความเมตตา ให้กับเบลบ้าเออ เอยนางชาย
เสียงปรบมือสักครั้งครับให้กับศิลปินคุณภาพในวันนี้ และแล้วองค์